มาแล้วนะครับคุณผู้ชม Vios รุ่น Mid สีขาวแบบนี้นะครับปี สิบเก้า คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เองโหคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าหายากมากและราคาถูกมากนะคันนี้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท จอทัชสกรีน แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีให้ครบหมดสภาพภายในเอี่ยมมาก คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย กล้องหน้าตัวนี้ ห้าพัน ติดศูนย์มาให้เรียบร้อยแถมไปเลยเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้ามพลาดเลยคลิปนี้ใครหา Vios รุ่น Mid ปี สิบเก้า ไมล์หลักหมื่นไปใช้นะครับ คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น และราคาแค่โอ้ต้องบอกตรงๆราคาโคตรถูกตามไปดูในคลิปดีกว่าว่ารถสวยขนาดไหน คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย สภาพสดๆ ตามไปดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม บิววีออสมือสองนะครับพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ที่ผมต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าชอบ Vios ถ้าหา Vios อยู่นะครับคันข้างหน้าของพวกเรานี้นะวันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะครับเป็นรถที่หายากมากๆคือหนึ่งเลยด้วยรุ่นนะครับด้วยเลขไมล์ด้วยสีองค์ประกอบรวมๆแล้วหาโคตรยากวันนี้มีเข้ามาให้รับชมหนึ่งคันเรากำลังอยู่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า ครับคุณผู้ชมเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับและราคาถูกด้วยผมเปิดหัวให้แบบนี้เลยเอาแบบไม่ต้องรอเล้าใจอะไรกันมากมาย ไมล์ เจ็ดหมื่น รุ่น Mid ปี สิบเก้า สีขาวนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเอาไปเลยนะครับเนื้อเนื้อ เข้าเรื่องเน้นๆเลยเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับคลิปนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงเนี่ยผมขับมาถึงปุ๊บผมจอดให้รีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยว่ารถมีตำหนิมีอะไรตรงไหนไหมเดี๋ยวได้ดูผ่านคลิปนี้เลยขออนุญาตนะคุณผู้ชมผมตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่านานๆจะเข้ามาทีรถตัวมิดสีขาวแบบนี้นะครับสเปคที่ลูกค้าหาเลยที่สำคัญไมล์เจ็ดหมื่นถ้าคุณผู้ชมติดตามผมอยู่จะทราบดีว่าสองคันที่แล้วที่ผมขายไป Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเหมือนกันปี สิบเก้า เหมือนกันแต่ไมล์แสนสองแสนสามขายไปที่ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน แต่วันนี้รุ่นมิดสีขาวไมล์แค่ เจ็ดหมื่น แพงกว่ากัน สี่พัน บาทขายไปที่สามอ่าตอนคันนี้นะขายขายที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคุ้มมากนะครับภาษีพรบอะไรก็แล้วแต่ผมต่อให้หมดเลยเรียกว่า ออกรถกับผมบิวเพชรยนต์เนี่ยเอาไปเลยเริ่มต้นที่นับหนึ่งใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องนะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับส่วนลดให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะเวลาใครจัดไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทนะฮะ รัฐวิสาหกิจนะครับดอกเบี้ยพิเศษไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกัน สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สี่ปีนะครับใครอยากผ่อนระยะยาวๆนะผ่อนถูกๆก็ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทที่เจ็ดปีได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยใครสนใจรีบโทรรีบติดต่อรีบทักนะครับรถรับประกันว่าอยู่ไม่นานแน่นอนรุ่นนี้สเปคนี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นราคาที่ถูกเลยถ้าสเปคเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยผมขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะลดราคาลงมา สามหมื่น เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันรายละเอียดตัวรถว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มมาด้านหน้ากันก่อนเลยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับโปรเจคเตอร์โคมเป็นรมดำนะครับลูกแก้วกลมๆใสๆมีไฟ daytime นะไฟหรี่ที่เป็น แอล อี ดี ลายไกด์ด้านบนเนี่ยเส้นๆแบบนี้นะครับด้านตรงกลางนะซ้ายขวาของกันชนนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light ติดมาให้เรียบร้อยเป็น แอล อี ดี สี่เม็ดแบบนี้สเปคเดิมโรงงานตรงนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะคุณผู้ชมอ่าไม่ใช่รอยถลอกนะครับเป็นรอยเปื้อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามือลูบให้เนี่ยเนี่ยเป็นรอยเปื้อนเดี๋ยวเดี๋ยวขัดออกนะครับเป็นรอยเปื้อนเฉยๆเนาะไม่มีปัญหาอะไรคันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเดินดูรอบคันและสวยมากหัวนองหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับสีผิวคันเรียบเนียนไม่มีตำหนิอะไรร้ายแรงไม่มีอะไรให้เห็นแบบใหญ่ๆไฟตัดหมอกคู่หน้าทะเบียนก็เอาทะเบียนนี้ไปเลย นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้ผิวพรรณงดงามไฟหน้าทั้งสองข้างเดิมแท้นะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วคันไหนที่ผมเอารีวิวลงช่องเนี่ยคุณผู้ชมมั่นใจได้หนึ่งอย่างเลยคือหนึ่งด้วยความเป็นเพชรยนต์เองนะเราคัดแต่รถเกรด A สองคือมันผ่านสายตาผมเรียบร้อยแล้วผมคัดมาให้ดูแล้วว่าโอเคคันนี้สวยซื้อได้ผมก็ถ่ายให้ลงให้ดูนะครับคันนี้ผมดูเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้พอดีว่าพูดตามตรงเลยคือรีวิวส่วนตัวส่งให้ลูกค้าที่สนใจไว้ก่อนแล้วอ่ะพูดตามนี้ใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ต้องรีบนิดนึงแล้วกันนะครับต้องรีบนิดนึงไม่งั้นพลาดแน่นอนนะผมบอกเลยสเปคแบบนี้หายากมากนะครับไปดูต่อนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแก้มเดิมนะครับแนบสนิทติดกันกับตัวกันชนนะครับเคาะได้เลยบางๆ บางๆแบบนี้นะครับลั่นๆเลยเหล็กบางๆไม่มีการโป๊สีหนานะแม็กเดิมอ่าอัลลอยลมดำปัดเงาดิสเบรกสี่ล้อเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับเสริมแรงเบรกก็คือเบรกเบรก assist นะครับตัวช่วยเบรกเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบหมดสำหรับ Vios รุ่น Mid แบบนี้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อในเรื่องของความปลอดภัยยางนะครับยางเป็นดันลอปปียี่สิบสอง นี่ ยางปียี่สิบสองใช้งานได้นะครับดอกยางร่องยางลึกๆนะครับดอกอยากอ่าดอกยางร่องยางลึกๆแบบนี้ นะครับไม่มีปัญหาอะไรเบ้าโช้คซุ้มล้อรถเนี่ยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะต้องขอขออภัยด้วยนะครับบางทีเนี่ยฝุ่นมีฟงมีฝุ่นอะไรให้เห็นเนาะไม่ว่ากันเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาแต่ผมอยากรีวิวให้ได้ดูนะครับเพราะว่าบางคนหาอยู่เนี่ยนะฮะรถสภาพแบบนี้นะสดๆเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างอะไรยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวปรับสภาพอะไรออกมาแล้วสวยกว่าเดิมนะครับเพราะว่าบางคนหาอยู่แล้วพลาดหลายรอบแล้วเนี่ย จะได้ไม่พลาดกันอีกนะครับจะได้จับจะได้จองกันได้เนาะให้เห็นก่อนเลยว่ารถเนี่ยมาเดิมๆแบบนี้ไม่ได้มีอะไรหนักมานะครับกระจกเดิมหน้านะฮะกระจกหน้าเดิม Toyota นะครับซับเสียงสองชั้นนิรภัยเป็นกระจก acoustic glass นะครับติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับผิวพรรณสวยงามเลยเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรไม่มีลักยิ้มอะไรเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมไล่ให้ดูทุกจุดเลยนะให้เห็นหัวน็อตทุกจุดเลยเอาดูกันละเอียดนิดนึงนะครับ Toyota Auto Alarm สัญญาณการขโมยมีให้ครบไล่ดูกระจกก่อนนะครับนี่ สวยๆ Toyota ทุกบานนะครับเปิดประตูออกมาดูภายในคุณผู้ชมว้าวมาก นี่นะฮะภายในว้าวมากใหม่มากกริบมากเบาะหนังนะครับ Vios ตัว Mid เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น G และที่เป็นปี สิบแปด ลงไปนะพวกรุ่น G เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าอยู่ Mid กับ G เนี่ยแตกต่างกันตรงนี้แหละเบาะหนังแล้วก็ตัวจอจอทัชสกรีนของตัว Mid เนี่ยจะอัปเกรดเข้ามาในเรื่องของสเปคทำให้จอมันไวขึ้นอะไรขึ้นนะตัว G จะจะแตกต่างกันสองจุดตรงนี้ที่เหลือเหมือนกันนะครับที่เหลือก็คือสเปคเดียวกันแทนกันได้ต่างกันที่เบาะหนังกับจอที่อัพสเปคขึ้นมาแล้วนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากมายแต่คันนี้มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับนี่กล้องหน้าติดจากศูนย์มาตัวเนี้ย ห้าพัน นะครับตัวเนี้ย ห้าพัน นะกล้องหน้าติดศูนย์เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีราคาเหมือนกันตรงนี้ก็ติดแถมไปเลยไม่ได้เอาออกอะไรนะครับติดไปแบบนี้เลยได้รถมาแบบไหนขายให้แบบนั้นไม่ถอดอุปกรณ์อะไรออกทั้งสิ้นนะครับเดิมๆมีมาแบบไหนขายเลยแบบนั้นอุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยเป็นของจากป้ายแดงทั้งนั้นคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากอ่า มือเดียวจากป้ายแดงนะครับเป็นรถหน่วยงาน นะประวัติศูนย์ทุกระยะแต่หมื่นโลแรกนะครับหมดปัญหาเรื่องการกอไม้การกลับสีเปลี่ยนเครื่องอะไรต่างๆเลยรถชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับตรงนี้หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยขยับน็อตเดิมๆหมดเลยเสาบี นะครับน็อตประตูเสาบีเดิมๆแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไรปีสิบเก้านะครับน็อตตัวในต่างๆเนี่ยให้ดู ชัดๆเพิ่มเติมคือมีฝุ่นที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับเดิมๆกลิบๆแบบนี้นะหัวน็อตเดิมๆมีฟงมีฝุ่นบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมยังไม่ได้ล้างรถอะไรเลยมาถึงปุ๊บผมจับรีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะจะได้ไม่พลาดนี่เดิมๆนะครับหัวน็อตกลิบๆแบบนี้นะครับเดิมๆดูยังไงต่อต่อไปคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยชอบดูเม็ดอาร์คจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องแกะดูก็ได้นะ มันมีวิธีดูอยู่นะครับแต่บางทีแล้วบางทีบางคนไม่ชำนาญเนาะไม่ว่ากันเดี๋ยวผมให้ดูเม็ดอาร์คแล้วกัน นะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆเรียงสวยๆไปแบบนี้เลย นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆชี้ให้ดูเห็นๆแกะให้ดูได้รอบคันนะครับดูรถกับผมบิวเพชรยนต์นะผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ต้องต้องเรียกว่าอ่าต้องอธิบายแบบนี้ คือใครที่ติดตามผมอยู่เนาะใครที่ดูช่อง Vios เนี่ยส่วนมากลูกค้า Vios ก็จะซื้อมาซื้อกับผมเดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วกันนะครับ Vios ก็จะมาซื้อกับผมซะส่วนใหญ่เพราะว่า ถ้าให้พูดตามตรงก็คือค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องของ Vios การดูรถ Vios เนี่ยผมถนัดดีนะครับด้านหลัง นะฮะนี่เบาะแน่นๆแบบนี้ นะครับไม่มีปัญหาการฉีกขาดอะไรหลังคาไม่มีรอยเจิมตัวรถใหม่กริปนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆดูยังไงด้านหลังเดิมไม่เดิมแกะตรงนี้มารู้แล้วนี่รอยคีบ robot โรงงาน นะครับตัวนี้ก็คือบอกทุกคลิปเลยใครเป็น เอฟ ซี ดูมาถึงช็อตนี้รู้แน่นอนว่าอะไรนะครับรอยคีบ robot โรงงานก็คือเป็นรอยที่ การผลิตเขานะครับเป็น robot คีบตัวถังเนี่ยไปจุ่มสีก็แล้วแต่สีรถเป็นสีลายสีบรอนซ์เงินสีขาวก็จะจุ่มมาเป็นสีขาวของเดิมเนี่ยเหล็กเนี่ยจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คีบไปจุ่มสีปุ๊บขึ้นมาก็จะมีรอยนี้ทิ้งไว้นะครับถ้ามีการพ่นทับสันนิษฐานไปก่อนเลยว่าคันนี้มีอุบัติเหตุฝั่งนี้มาประตูหลังถึงจะไม่มีรอยนี้นะครับถ้าเกิดว่ารถเดิมๆจะต้องมีแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาดูต่อนะดูด้านบนอ่ะด้านล่างไม่มีดูด้านบนมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับตะเข็บเดิมแบบนี้เลย เนียนๆแบบนี้สีไม่เป็นเปลือกส้มลูบมือไปลื่นๆสีเดิมๆโรงงาน นะครับนี่คือรถเดิมๆฝั่งเนี้ยปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวพาวนไปดูด้านหลังแล้วก็ไปดูฝั่งขวาด้วย ดูกันให้ละเอียดนิดนึงนะเลือกซื้อรถแล้วก็รถเนี่ยมันเป็นรถเข้าใหม่หายากสนใจรีบโทรนะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปเนาะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันมาพูดคุยกันมาสอบถามก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปไล่โครงสร้างด้านหลังต่อให้ดูกระจกก่อน เบรกดวงที่สามมีให้นะกระจกฟิล์มมันมืดมองไม่เห็นนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าเดี๋ยวลูบฝุ่นให้ดู นี่นะครับโตโยต้า นะครับทีนี้มือผมเปื้อนละ นะ อ่ะ ดูต่อเดิมแท้ทุกอย่างแล้วนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับนี่เลย ไม่เคยขยับ ไม่เคยขยับนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้า อ่าเอาเล็บจิกเข้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับรีบนิดนึงนะอย่าพลาดนะครับหา Vios สีขาวอยู่อย่างนี้นะครับคันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปรุ่น Mid มีจอทัชสกรีนมีกล้องหลังให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับงดงามนะครับโครงสร้างด้านหลังคานด้านหลังในเดิมๆไม่มีรอยแกะอะไรเปิดมาด้านหลังอีกทีนึงนะครับนี่ มาดูซีลด้านหลังกันโครงสร้างด้านหลังฝั่งขวานะครับไม่มีการรอยมีไม่มีลงไม่มีรอยอะไรเลยซีลทางมะพร้าวสีขาวๆแบบนี้นะครับเดิมๆซีลเดิมนะไม่มีการชนหนักมาถึงด้านในแบบนี้ นะครับสวยๆเลยนี่ อ่ะซีลแผงตั้งท้ายนะครับสีขาวๆแบบนี้นี่คือรถเดิมๆครับคุณผู้ชมแนะนำนะครับแนะนำต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่เลย สวยงามนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับตัวด้านหลังนะฮะดูซีลทางมะพร้าวเนี่ยสีเดิมก็โอเคแล้วถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ย อ่าตัวพื้นเนี่ยสีเทาๆเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าโดนสาดสีมาถ้าซีลทางมะพร้าวจะต้องเป็นสีขาวแบบเมื่อกี้เท่านั้น นะครับนี่คือ ข้อสังเกตหนึ่งง่ายๆของการดูรถนะครับจริงๆดูรถเนี่ยดูไม่ยากหรอกแต่ถ้าเกิดคนดูเก่งนะอย่างฝ่ายจัดซื้อผมเนี่ยหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อผมเนี่ยเดินมาดูรถรอบคันแค่ดูด้วยสายตาคุณผู้ชมเขาบอกเลยคันฝั่งเนี้ย มีการโดนมาคันนั้นนะคันนั้นนะไม่ใช่คันนี้นะนะฟังกันดีๆนะไม่ใช่คันนี้นะนะครับอย่างลูกค้ามีรถมาเทิร์นอย่างเงี้ยเขาเดินลงมาดูปุ๊บ คันนี้ไม่รับ ฝั่งนี้โดนมาผมยังงงเลยว่าแบบเอ้ยดูยังไงไปเปิดสิเขาให้ผมไปเปิดผมไปเปิดโอ้โหชัดเจนเลย ไอ้พวกเม็ดอาร์คเนี่ย <laughs> ลูดไปหมดเลยคุณผู้ชมเป็นเหล็กทื่อๆเลยไม่มีเลยรอยเม็ดอาร์คนะครับอย่างนั้นรถโดนมาอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับอันนี้เม็ดอาร์คเดิมๆแกะให้ดูได้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดนะไล่เรียงขึ้นไปเลยด้านบน นะครับเดิมๆแบบนี้นะไอ้พวกสีพวกนี้เดี๋ยวล้างขัดสีนะครับมันเป็นรอยเปื้อนอะไรมันไม่ได้เป็นรอยถลอกอะไรเนาะเนี่ยผมมาถูจริงๆเนี่ยก็ออกแล้วเห็นไหมนะครับมันเป็นรอยเปื้อนเฉยๆอ่ะรถสีขาวก็จะมีหลายคนชอบรถสีขาวนะแต่ส่วนตัวผมเฉยๆสำหรับสีขาวนะครับเพราะว่ามันดูแลยากนิดนึงมันเป็นรอยเปื้อนรอยฝุ่นอะไรพวกนี้มันก็ไอ้นี่ละนะครับมันก็เปื้อนละเนี่ยรอยเปื้อนๆเนี่ยนะครับก็ต้องดูแลกันเยอะนิดนึงสำหรับรถสีขาวแต่บางคนหลายคนก็ชอบนะเพราะว่าขับหล่อขับดูดีรถสีขาวๆขับแล้วมาดูสะอาดตาแต่ก็ต้องดูแลมันด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเลอะนะครับแล้วเรามาดูภายในกันนะครับผมไล่นี้ก็ให้ดูก่อนหัวน็อตเสาบี นะครับเดิมๆหมดเลยสติกเกอร์ ลมยางสติกเกอร์นี่ อยู่ครบถ้วนหมดนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับหัวน็อตประตูนะประตูประตงประตูมาไม่เคยเปลี่ยน นะครับนี่เลยหัวน็อตแก้ม อ่ะเดิมๆประมาณนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะกริบกริบเลยไม่มีรอยสึกหรออะไรเลยเพราะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กุญแจดอกไขแบบนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลขไมล์ ดูเลขไมล์คุณผู้ชม ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย โลคุณผู้ชม Vios รุ่นมิดสีขาวปีสิบเก้าตัวรองท็อปนะครับเบาะหนังสวยๆแบบนี้และไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลโคตรคุ้มคุณผู้ชมนะต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มราคาเนี่ยเร้าใจมาก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเลย หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท จอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยนะครับรองรับก็คือ T-Link ได้นะบลูทูธได้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวกะระยะด้านหลังให้ด้วยครบเลยนะแล้วก็มีกล้องหน้าที่ผมบอกไปนะไอ้ตัวนี้เนี่ย ห้าพัน นะครับแค่นั้นไปก็คุ้มแล้วนะเหมือนของแถมเอาไปก่อนละ ห้าพัน นะครับแอร์ออโต้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับก็สวยๆเลยไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการใช้งานนะครับหัวเกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์เป็นสีเทาอ่ะขออภัยสีดำ piano black นะครับหุ้มด้วยหนังอีกทีหนึ่งฐานเกียร์ก็เป็นสีดำ piano black เป็นเกียร์ ซี วี ที เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับ Vios ตัวมิดและเป็นเป็นสีขาวด้วยและไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ด้วยอย่าพลาดนะคุณผู้ชมเบอร์โทรเนี่ยผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปนะครับรีบติดต่อนะเบอร์โทร add ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดห้องเครื่องดูเลยดีกว่านะรถเนี่ยที่คุณผู้ชมดูอยู่นะตอนนี้นะครับมันยังไม่ได้ปรับสภาพมันยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณอะไรเลยแต่เรารับมาเกรด A สวยแบบนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาเพิ่มเติมเข้าไปอีกเราทำในเรื่องของความสวยงามเพิ่มเติมเข้าไปอีกริ้วรอยอะไรพวกนี้นะครับล้างขัดสีเก็บงานให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่อภาษีพรบให้ครบ เริ่มนับหนึ่งจากเพชรยนต์เนี่ยออกไปได้เลยสนใจรีบติดต่อรีบโทรมา ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างห้องเครื่องแล้วก็ด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมไปต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์แล้วก็หน้าห้องเครื่องกันตามที่ผมแจ้งนะรถยังไม่ได้ล้างผมขับมาจอดปุ๊บรีวิวให้ดูเลยนะครับมันจะยังมีฝุ่นหน้าห้องเครื่องหน้าอะไรอยู่นะแต่ขออนุญาตพาดูแบบนี้เลยเพราะว่าอยากให้เห็นสภาพสดๆเข้ามามันไม่ได้เป็นอะไรให้ได้มั่นใจนะครับในคุณภาพของบริษัทเพชรยนต์แล้วก็ตัวผมเองบิวเพชรยนต์นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยการที่มันมีฝุ่นเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่า น้ำมันอะไรก็แล้วแต่ไหลรั่วซึมออกมาของเหลวเราจะเห็นเลยเป็นคราบนี่ใสๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ฝุ่นอย่างเดียวเครื่องใสๆเดินเสียงเดินแบบนี้เลยหัวนงหัวน็อตรอย mark โรงงานต่างๆติดอยู่ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยรอย mark ตามคอท่อต่างๆเดิมๆหมดเลยผมพาให้ดู เนี่ย นะครับไม่มีปัญหานะเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้เลยสติกเกอร์มอกนะครับเบ้าโช้คนะเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆนะครับคานซับแรงกระแทกต่างๆนะเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลย นะครับงดงามคุณผู้ชมคันนี้ซื้อได้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คานขวาหัวน็อตไล่ไปเลยไม่เคยขยับนะครับนี่ ไม่เคยขยับนะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆนะครับหัวน็อตตัวในหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมยังไม่เคยขยับนะครับแต่มันสีขาวนะมันก็จะเปื้อนๆมานิดนึงแต่น็อตยังไม่เคยขยับนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูหน้างานกันอีกทีนึงดูสีผิวพรรณฝากระโปรงกันอีกทีนึงว่าจะต้องเก็บเยอะไหมแต่ถ้าผมดูแล้วเนี่ยไม่ได้เก็บอะไรเยอะเดี๋ยวขัดสีเฉยๆก็เอี่ยมละไม่น่าจะถอดฝากระโปรงไปไหนละนะครับตรงนี้คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยฝุ่นนิดนึงแต่ตาปั๊มโตโยต้าตรงนี้ นะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะคุณผู้ชมนะครับสวยๆเลยคานฝั่งนี้ นะหัวน็อตเดิมๆเปื้อนฝุ่นอย่างเดียวนะครับไล่ไปเลยไล่ไปเลยเดิมๆนะครับเดิมๆ เบ้าโช้คนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คไม่เคยโดนแกะโดนแงะอะไรนะครับหัวน็อตตัวในต่างๆอ่ะคงสภาพเดิมนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้า ฝาเดิมๆซีลอ่ะเดี๋ยวผมเจาะเดี๋ยวผม จิกข้างบนให้ดู จะได้มองเห็นชัดๆเปื้อนหมดแล้วอ่ะซีลเดิมๆนะครับพวกนี้มันเป็นสีขาวเดี๋ยวพอไปล้างขัดสีอะไรมันก็เรียบร้อยมันก็สะอาดสะอ้านนะครับตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า รถคันนี้ผมเชื่อว่ามันจะไปไวถ้าเกิดสนใจเนี่ยรีบติดต่อรีบโทรมาก่อนดีกว่านะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามดูสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปีสิบเก้านะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็ แนะนำให้ติดต่อให้โทรมาก่อนดีกว่านะครับเรามาพูดคุยกันนะเดี๋ยวรอเห็นสภาพหลังหลังอ่าเขาเรียกว่าหลังชงเสร็จหลังปรับสภาพเสร็จเนี่ยมันจะไม่อยู่รอนะมันจะไม่อยู่รอให้ดูนะครับรถสเปคแบบนี้แนะนำให้โทรก่อนดีกว่าดีที่สุด add ไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนดีกว่าไม่งั้นไม่อยู่รอแน่นอนกล้ารับประกันเลยนะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น วีออสรุ่น Mid ปีสิบเก้าคุณผู้ชมหาโคตรยากนะครับหาโคตรยากต้องบอกตามตรงตอนนี้สามเดือนมาแล้วที่ผมไม่มีวีออสสีขาวขายรุ่น Mid นะ สามเดือนละเดือนนี้เข้ามาแล้ว นะครับใครสนใจต้องรีบนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะใครสนใจอะไรยังไงโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ฝากไว้ด้วยนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับ Vios รุ่น Mid สีขาวปีสิบเก้าสวัสดีครับ